สวัสดีค่ะพลอยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง CTW2U Channel นะคะ ช่องที่ให้ความรู้และเทคนิคดีๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้า และนักช็อปออนไลน์อยู่ทุกคนคะวันนี้เนี่ยพลอยอยู่ในธีมคริสต์มาสชุดซานตี้นั่นเองนะ เมื่อปีเก่านะคะกำลังจะผ่านไปแล้วก็แทนที่ใหม่ด้วยปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ หลายๆคนนะคะคงจะตั้งตารอให้ถึงสิ้นปีเร็วๆใช่ไหมมันเป็นวันแห่งความสุขนะคะ นอกจากมีการจะจัดปาร์ตี้แล้วหลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบการตกแต่งบ้านด้วยธีมปีใหม่นั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะทาง CTW2U เนี่ยมีของตกแต่งวันปีใหม่จากประเทศจีนมารีวิวนะคะ ส่วนปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ หลายๆคนถ้าใครอยากจะจัดปาร์ตี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพอย่าลืมป้องกันตัวเองจากโควิดด้วยนะจ๊ะ ส่วนวันนี้นะคะมีอะไรที่จะมารีวิวเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะทุกคนก็จะเป็นจ้า ชุดซานตี้ที่พลอยใส่ตอนนี้นะคะ ทุกคนคือมันน่ารักก็เลยอยากจะเอามาใส่เปิดคลิป ให้มันเข้ากับธีมด้วยไงจะคริสต์มาสแล้วนะคะ ก็อันนี้เนี่ยมันจะมาเป็นเซตนะ มีหมวกนะคะ แล้วก็มีชุดอันนี้เนี่ยคือมันจะเป็นเกาะอก แล้วก็เป็นผูกคอแบบนี้นะคะ ซื้อปีนี้ใส่ได้ปีหน้าแล้วก็ปีถัดๆไปด้วยนะคะ ชุดนี้นะคะทุกคน 179 บาทนะคะ โซนหน้าประตูใช่ไหมคะทุกคนนี่เลยจ้าในมือพลอยนี้นะคะ เป็นตัวอักษรที่เขียนออกมาได้คำว่า Merry Christmas นะคะ เซตนี้เนี่ยราคา 89 บาทนะคะทุกคนคือมันก็ต้องมีแหละที่จะตกแต่งประตูหน้าห้อง เอาอะไรมาห้อยนะคะ อย่างเช่นอันนี้เอาตัวอักษรมาห้อยนะคะ ก็น่ารักดีเวลาเปิดประตูมาเจอปุ๊บอุ๊ย Merry Christmas อะไรแบบนี้นะคะ หมวกคริสต์มาสนะคะทุกคนบางคนเนี่ยอาจจะอยากได้แค่หมวกในเว็บไซต์ของจีนนะคะ ทุกคนก็มีเหมือนกันนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นแบบผ้านิ่มๆนะคะ ทุกคน 27 บาทเท่านั้นจ้า prop แต่งตัวธีมคริสต์มาสนะคะทุกคนนี่เลยจ้าจ้าดามแว่นตาเรนเดียร์น้อยนะคะ คือน่ารักมากดูดิตรงนี้เนี่ยคือมีจมูกให้ด้วยนะ เดี๋ยวพลอยใส่ให้ดูนะคะ นี่ใส่ออกมาปุ๊บก็จะเป็นเรนเดียร์น้อยเลยเป็นแบบนี้ทุกคนอันนี้เนี่ยคือราคา 60 บาทนะคะเพื่อบางคนอาจจะแบบหมวกมันธรรมดาไปแกแล้วก็จัดแว่นไป1อันนะคะ ทุกคนน่ารักกิ๊บเก๋นี่ และปีใหม่นี้นะคะ ใครที่จะตกแต่งบ้านเนี่ยก็พลาดไม่ได้อยู่แล้วเนาะที่จะขาดลูกโป่งนะคะ ลู ลูกโป่งเนี่ยคือต้องมีจริงๆนะงานปีใหม่ถ้าไม่มีแล้วมันรู้สึกแบบดูไม่ค่อยสดใสอะแล้วลูกโป่งจะต้องเป็นแบบสีสันด้วยนะคืออันนี้นะคะทุกคนถุงนี้เนี่ยเป็นลูกโป่งล้วนๆนะคะก็ราคาทั้งหมด40 บาทเท่านั้นนะคะได้มาก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเกือบประมาณ50 ลูกได้นะคะจากคริสต์มาสทั้งที่เนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คงจะเป็นต้นคริสต์มาสนั่นเองนะคะทุกคนอันนี้เนี่ยจะเป็น mini Christmas tree นะคะใครนะคะที่พื้นที่ห้องน้อยหรือว่าอยากจะเอาไว้ในห้องนอนห้องเล็กๆอะไรเงี้ยต้นนี้เนี่ยกำลังโอเคเลยทุกคนต้นนี้นะคะทุกคนราคา200 บาทเท่านั้นนะคะ ไฟจิ๋วนะคะทุกคนมีต้นคริสต์มาสแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีไฟมาตกแต่งต้นคริสต์มาสด้วยใช่ไหมอันนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบเส้นเล็กนะคะก็เหมาะพอดีนะคะกับต้นคริสต์มาสอันเล็กๆแบบนี้นะคะอันนี้เดี๋ยวพลอยจะลองพันตกแต่งให้ทุกคนดูนะคือพอต้นคริสต์มาสเนี่ยมีไฟใช่ไหมอะไรอะไรมันก็ดูดีขึ้นทุกคนตอนแรกเนี่ยมันอาจจะยังเป็นแบบเขียวๆดูไม่มีอะไรใช่ไหมคะนี่พอเราแบบติดไฟเข้าไปนะนี่อันนี้เนี่ยก็เริ่มออกมาเป็นต้นคริสต์มาสนิดหน่อยแล้วใช่ไหมเท่านี้เนี่ยยังไม่พอนะคะเรายังมีอุปกรณ์ตกแต่งต้นคริสต์มาสมาเพิ่มนะคะทุกคนของกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งน่ารักน่ารักนะคะเอามาห้อยที่ต้นคริสต์มาสนะห้อยแบบลวกๆเลยก็ได้นะเพราะว่าอะไรที่มันไม่พอดีเนี่ยมันมักจะสวยทุกคนก็ใส่ไปนะคะประมาณนี้คือเขาให้มาเยอะมากมันก็ไม่จำเป็นที่จะห้อยหมดก็ได้นะคะเอาแบบเอาพอดีนะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นต้นคริสต์มาสที่เราทำการตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะอย่างนี้เนี่ยค่อยดูเป็นต้นคริสต์มาสขึ้นมาหน่อยใช่ไหมน่ารักไหมทุกคนน่ารักมากๆเลยนะคะก็นี่นะคะทุกคนจะเป็นของตกแต่งวันปีใหม่นะคะที่มารีวิววันนี้นะคะก็ราคาถูกจริงๆนั่นแหละสินค้าประเทศจีนนะคะราคาถูกแล้วก็ยังสามารถใช้งานได้จริงด้วยนะคะใครที่อยากจะสั่งของมาตกแต่งปีใหม่นี้นะคะทุกคนก็ลองเข้าไปดูได้นะคะในเว็บไซต์ของจีน1688 Tmall เถาเป่านะคะ3เว็บไซต์นี้เว็บไซต์หลักนะคะและใครอยากจะสั่งของนะคะก็สั่งผ่าน CTW2U นะคะทุกคน CTW2U เนี่ยโปรโมชั่นเยอะยิ่งสั่งยิ่งคุ้มค่ะโปรโมชั่นเนี่ยเรามีทุกๆเดือนจริงๆนะคะคอยติดตามได้เลยนะแอดไลน์ไปได้เลยนะคะ @CTW2U นะคะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนสินค้าที่มารีวิวเนี่ยก็คงมีเท่านี้นะคะหากเพื่อนๆนะคะชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง CTW2U Channel ด้วยนะคะและเพื่อนๆสามารถติดตามทางเราได้อีกหลายๆช่องทาง Line Facebook Instagram Twitter Search เลยค่ะ @CTW2U CTW2U บริการนำเข้าสินค้าจากจีนถึงมือคุณวันนี้นะคะพลอยเนี่ยก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ